สวัสดีครับ โดยมีข่าวออกมาครับเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา ว่ากองกำลังของทางรัสเซียนั้นได้มีการวางกำลังเพิ่มเติม รอบๆกับกรุงเคียฟ เมืองหลวงของทางยูเครน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงเคียฟ โดยตอนนี้ครับกองทัพของทางรัสเซียนั้นเข้าควบคุมพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับบริเวณชานเมืองทางตะวันออก รวมถึงตะวันออกเฉียงเหนือของทางกรุงเคียฟ ซึ่งเขตพื้นที่เหล่านี้ครับอยู่ทางเหนือของพื้นที่สนามบินนานาชาติบอริสโพโดยในช่วงเย็นของวันที่ 8 มีนาคมตามเวลาในท้องถิ่นของยูเครน มีรายงานว่าหน่วยรัสเซียครับโจมตีจุดตรวจของกองกำลังยูเครนหลายแห่งใกล้กับนิคมโบวาลี ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของกรุงเคียฟ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่าทางรัสเซียได้มีการเสริมยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตของสนามบินฮอสโตเมล ซึ่งทางรัสเซียเนี่ยสามารถยึดจากยูเครนมาได้ โดยตอนนี้ครับกองทัพรัสเซียได้เดินหน้าโจมตีพื้นที่ต่างๆของทางยูเครน รวมถึงเป้าหมายทางทหารอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ครับยังมีรายงานว่ามีการใช้ปืนใหญ่ของทางรัสเซียครับระดมยิงเข้าใส่ฐานที่มั่นของทางยูเครน รอบๆเมืองคาร์ดิฟ โดยตอนนี้ครับปฏิบัติการทางทหารของทางรัสเซียนั้นได้มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับบริเวณเคียฟ บริเวณคาร์ดิฟ ซึ่งบางส่วนในเมืองเหล่านี้ครับมีการละเว้นการโจมตี เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับมีการเจรจาที่มีการพูดถึงหลักมนุษยธรรม ระหว่างรัฐบาลรัสเซียกับรัฐบาลยูเครน จึงมีเส้นทางเหล่านี้เกิดขึ้นครับสำหรับที่จะอพยพพลเรือนครับออกจากเคียฟหรือว่าคาร์ดิฟ แต่ทางยูเครนเนี่ยก็ยังไม่มีคำสั่งนะครับให้พลเรือนเนี่ยออกจากที่อยู่อาศัย และคาดว่าสถานการณ์ครับจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และถ้าเกิดว่าทางรัสเซียครับโจมตีหนักกว่านี้ เส้นทางที่ใช้สำหรับสิทธิมนุษยชนครับอาจจะถูกปิดกั้น เนื่องจากว่าทางรัสเซียนั้นจะต้องเปิดปฏิบัติการทางทหารที่อาจจะเต็มรูปแบบมากกว่านี้ นี่ก็เป็นข่าวนะครับมานำเสนอว่าตอนนี้นั้นเมืองหลวงของทางยูเครนอย่างกรุงเคียฟนะครับกำลังถูกปิดล้อมจากกองทัพรัสเซียจากหลายทิศทาง แม้ว่าจะมีข่าวนะครับการช่วยเหลือจากต่างประเทศ รวมถึงทหารอาสาจากหลายๆประเทศที่เข้ามาร่วมกับทางยูเครน แต่สถานการณ์ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ เพราะว่ารัสเซียนั้นยังไม่หยุดการโจมตี และมีการเสริมกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทั้งกำลังทหาร หรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ซึ่งคาดว่าสถานการณ์เนี่ยอาจจะยืดเยื้อยาวนานมากกว่านี้ครับ โดยผลกระทบมาจากการที่รัสเซียเนี่ยบุกยูเครนนะครับ ก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบไปทั่วโลก ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น โดยตอนนี้ครับทั่วทั้งโลกนั้นได้รับผลกระทบจากเหตุที่ทางรัสเซียเนี่ยบุกยูเครน และที่หนักที่สุดครับก็คือประชาชนชาวยูเครน ที่บางคนนั้นต้องพลัดถิ่นฐาน บางคนต้องสูญเสียคนในครอบครัว คนที่รัก ถ้าเกิดว่าสงครามนะครับยังไม่จบจำนวนการสูญเสียก็จะเพิ่มมากขึ้น ทุกๆวัน นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ในยูเครนตอนนี้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ